อ่าสวัสดีครับอยู่กับมิตซูซูเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
อ่านะครับวันนี้เราอยู่กับตัว Mirage นะครับเป็นตัว Smart ตัวท็อปของเราเลยนะครับสีดำด้วยนี่
โอ้ สีดำแบบนี้นะคะ ราคาก็อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
อ่านะครับห้าเจ็ดเก้านะครับแน่นอนครับเห็นแต่งสวยๆอย่างนี้โปรจัดเต็มกันอีกแล้วนะครับ
อ๋อ ลูกค้าใช้เงินรับรถที่เท่าไหร่คะ
อ่า คันนี้ลูกค้าใช้เงินรับรถอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ
ว้าเลขสวยด้วยนะคะ อย่างนี้ก็ค่างวดสบายๆอยู่ที่
อ่า ใช่ประมาณ หกพันแปดร้อย นิดๆเท่านั้นเองนะครับ
โอ้โห ราคาดีมากเลยนะคะ
อ่า
ได้เป็นตัวท็อปด้วย แล้วก็มีการแต่งตามโปรโมชั่นด้วย
ใช่ โอ้โหใช่เลยเพราะเดทนี้คือเรท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับบอกเลยว่าซับ
อืม ก็คือผ่านสบายด้วย
ให้สุดๆเลยนะครับ
ค่ะ
และแน่นอนครับแต่งให้สวยด้วยนะครับนอกจากออปชันที่มัน
มากับตัวรถนะคะจากโรงงาน
มา อ่าตัวรถเท่ๆกันอยู่แล้วแบบนี้
อืม
ก็คือตัวที่ติดเพิ่มจะมีตัวสเกิร์ตนะครับ
ค่ะ รอบคันตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นของตัว
อ่า
Rider นะคะ แล้วก็เป็นตัว วี สอง เนาะ
อ่า วี สอง ก็คือท่อข้างหลังมันจะเป็นสี่ท่อนะครับอ่าแล้วก็มีตัดเส้นสีแดงให้ด้วยนะ
อืม ค่ะสวย
รวมถึงข้างหน้าจะมีไฟตัว Daylight ที่ที่สเกิร์ตด้านหน้าด้วย
อ่ะ มีไฟ daylight เพื่อรับกับตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะสวยหรูมาก
ใช่นะครับแล้วนอกนั้นก็ยังมีเสาอากาศคีบฉลามนะครับนี่
อืม มีการตัดข้างนะคะฟิล์มรอบคัน
อ่าติด ใช่รวมถึง
และยังมีตัวเซ็ตกันลายมือเปิดนะคะให้ครบ
อ่า อ่าเป็นสีโครเมียมอ่า
ใช่อันนี้คือมีทั้งหมด ห้า บานเลย ก็คือรวมบานฝาท้ายด้วยนะคะ
อ่านะครับก็คือมีให้ครบหมดกันรอยนะครับเวลาเปิดประตูก็ไม่ต้องห่วงแล้วว่ารอยเล็บรอยแหวนจะไปขูดกับตัวรถหรือเปล่านะครับ
อืมใช่
ส่วนออปชันอื่นจริงๆคือรุ่นนี้มันมาเต็มอยู่แล้วนะไม่ว่าไฟไฟตัวนี้ก็จะเป็น
ใช่ ไฟตัดหมอก อ่า เป็นโปรเจคเตอร์มี daylight นะคะ
โปรเจคเตอร์ อ่าไบ แอล อีดี
มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ
ใช่นะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้ามันจะเป็นขีบสีแดงเนาะจะแตกต่างจากรุ่น
อืม
Active นิดนึงตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่ รวมถึงตัวกุญแจก็จะเป็นกุญแจอัจฉริยะด้วยนะคะพุชสตาร์ท
แล้ว อ่าเป็นเค โอ เอส
น่าเป็น
อ่า
เป็นกุญแจ keyless นั่นเอง
อ่าก็คือตัวนี้ก็คือเวลาเข้ารถนะครับก็จิ้มเปิดประตูที่ข้างประตูแล้วเข้าไปปุ๊บเหยียบเบรกจิ้มสตาร์ทได้เลยนะครับสะดวกสุดๆนะ
ค่ะ ดูเท่มากๆนะคะ
อ่า
รวมถึง
ล้อแม็ก
มา ล้อแม็กสิบห้าก็มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ
นี่ อ่า
เป็นลายตามนี้มาให้เลย
ความ ใช่เป็น two-tone นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าแข็งแรงมากๆนะครับอ่า
ใช่ แล้วก็ยางก็คุณภาพดีด้วยนะคะ
อ่านะครับตัวนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรช่วงล่างเลยเพราะว่าตัวนี้มันเซ็ตมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ก็คือรองรับแม็กสิบห้าแบบนี้อยู่แล้วนะคะก็ไม่มีเรื่องไม่ต้องกังวลเรื่องการติดซุ้มใดๆนะคะ
โอ้โห อ่านะครับนอกนั้นภายในตัวนี้เบาะหนังก็มีให้แต่ว่ามันจะเป็นผสมนิดนึง
อ่ะ ก็คือ
นะ
ตรงที่สัมผัสกับร่างกายเราเนาะก็จะเป็นเบาะผ้าก็คือตรงเลนกลางนะคะก็จะเป็นผ้าลายสก๊อตสวยๆนะคะ
อ่า อ่านะครับก็คือข้อดีก็คือมันช่วยลดความร้อนเวลาตากแดดนานๆนะครับไม่ไหม้นะหลังไม่ไหม้นะครับตัวนี้
ใช่ แล้วก็ดูแบบมีแบบเป็นเหมือน two-tone นิดๆเนาะก็จะดูอ่าสวยงามมากขึ้นนะคะ
อ่า อ่าใช่เลยนะครับตัวนี้กล้องหลังก็ติดมาจากโรงงานแล้วด้วยนะครับมันก็เชื่อมกับตัวจอนะครับมาให้เลย
อืม ใช่เข้าเกียร์ถอยหลังก็ขึ้นอัตโนมัติเลยปลอดภัยไร้กังวลนะคะเวลาถอยจอด
อ่า อ่ารองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้เหมือนกันนะครับมีปุ่มขับเครื่องเสียงพวงมาลัยให้เหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะ ใช่รวมถึงบลูทูธ ยู เอส บี นะคะรองรับได้หมดเลยค่ะ
ใช่ แต่ตัวนี้ก็จะมีอีกข้างหนึ่งของที่เป็นควบคุมพวงมาลัยจะมี Cruise Control ล็อกความเร็วได้ด้วย
อ๋อ ใช่ก็
นะครับ
ลดการเมื่อยล้าเวลาเดินทางไกลก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งตลอดเวลานะคะ
โหนะครับบอกเลยว่าสะดวกสุดๆแอร์ก็เป็นออโต้เนาะตอนนี้แอร์ออโต้
อืม ค่ะ
ลมไปนะครับไฟหน้าของตัวนี้มันเปิดปิดอัตโนมัติเวลาเข้าที่มืดได้ด้วย
ใช่คือเราก็ต้องบิดเซตไว้ที่ออโต้ไว้นะคะ
นะครับ อ่าเพราะว่า
เวลาเข้าจอดใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยไฟก็จะติดอัตโนมัติเองเลย
อ๋อใช่เพราะมันมีเซ็นเซอร์นะครับแผงเซ็นเซอร์อยู่ที่ด้านหน้านะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่รับแสงนะครับเวลาเข้าที่มืดเซ็นเซอร์จับการทำงานปุ๊บทำงานอัตโนมัติเลยรวมถึงเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็สามารถทำงานคู่กับระบบ
ค่ะ
เอฟ ซี เอ็ม ได้ด้วย
อืมใช่ก็จะเป็นเรดาร์นะคะเตือนการชนด้านหน้านะคะช่วยเบรกเนาะชะลอความเร็วรวมถึงป้องกันการใส่เกียร์ผิดแล้วก็จะพุ่งชนกำแพงเนี่ยก็จะตัดกำลังเครื่องยนต์
นะครับ โอ้โห อ่า
ยู เอ็มเอฟให้ด้วย
ใช่มันจะตัดกันไหมห้าวินะครับหลังจากห้าวิต้อง ต้องต้องเขาเรียกต้องรู้ตัวแล้ว
ต้องมีสติแล้ว
ต้องรู้ตัวได้แล้วนะครับวันนี้จะช่วยอะไรไม่ได้นะนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เนาะก็จะเป็นโปรดีๆแบบนี้เลยนะคะอย่างที่แจ้งนะคะใช้เงินเพียง ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทเนาะ
ห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ผ่อนแค่
ผ่อนสบายหกพันแปดร้อย
หกพันแปดร้อย นะครับ
ได้ตัวท็อปแล้วก็แต่งเต็มขนาดนี้เลยค่ะ
โอ้โหบอกเลยสวยสุดๆแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวลูกค้าคันนี้นะครับมารับรถเองที่โชว์รูมนะครับนี่
ค่ะ ใช่แล้วเราก็จะมีเตรียมอ่าน้องหมีรอเซอร์ไพรส์แล้วก็ยังมีกิจกรรม
กิจกรรมอ่า กิจกรรมให้เล่นกันด้วยนะครั่บนี่
ใช เป็นเกมชิงรางวัลเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ
อ่าครับงั้นเดี๋ยวเราไป อ่าเจอลูกค้ากันเลยนะครับไปเลย
ไปกันเลยค่ะ
อ่านะครับตอนนี้พี่จ๋าก็มารับรถสุดสวยคันนี้แล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับพี่จ๋าถูกใจไหมเอ่ยวันนี้
ถูกใจมากเลยค่ะ
ถูกใจมากเลยนะครับได้รถโอ้โหตัว
ค่ะ
Smart สีดำด้วยนะครับแล้วก็ชุดแต่งนี่ได้เลือกแบบเองด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหก็ได้เลือกแบบของพี่จ๋าเองเลยทำเลือกยากไหมครับพี่
ค่ะ อ๋อไม่ยากก็คือเลือกตามสีรถเราเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อก็คือได้สีรถที่ถูกใจเลยนะครับแล้วรถมาก็ไม่นานมากด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ไม่นานค่ะ
อ่าก็ได้ตามวันที่นัดกันเลย
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> เป๊ะเลยรถลงนี่ปุ๊บผมถ่ายคลิปส่งไปเลย
ค่ะ ค่ะ
รถลง นะครับโอเคแล้ววันนี้ก็ได้เล่นเกมด้วยสนุกไหมพี่
สนุกค่ะแต่ว่าดวงไม่ค่อยดีนิดนึงแพ้เซลล์
<laughs> ไม่เป็นไรนะยังมีของรางวัลปลอบใจให้ด้วยเนาะ
<laughs> ค่ะ
นะครับยังไงวันนี้พี่จ๋าได้รถถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับฝากเชียร์ผมหน่อยละกันสมมติมีคนสนใจรถมิต่ซูเอาว่าจะใครดีครับพี่จ๋า
ค่ะ เอ อ เอ่อคุณก๊อฟจากศูนย์มิซูอิมเพรสชั่นค่ะ
โอเคเลยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่จ๋ามากๆขอบคุณมากๆเลยครับพี่จ๋านะครับถ้าใครสนใจนะครับโปรดีๆนะครับโปรสวยๆแบบนี้ติดต่อได้ที่ก๊อฟมิตซูซุปเปอร์โปรอีกช่องคือโจมิตซูเอ็มพีนะครับวันนี้ผมลูกค้าไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
โปรจัดเต็มค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ